ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก เวลาเราจัดทรงแล้วอะค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถล็อก ให้เขาอยู่ทรงได้ คือมันก็จะไม่ขยับอะค่ะ จะมีเนี่ยแต่ละพับเลยค่ะ หมุนปึ๊บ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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแน่น สมมุติอันนี้เราจัดจัดทรงคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็หมุนให้แน่นเลย โอ้เชยเอ้ย อ่ะ อย่างนี้ค่ะ ทีนี้เวลา จะขยับใช่ไหมคะ มันก็จะไปได้แค่แบบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ อ่ะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควร อันนี้ลักษณะการเปิดปิดนะคะ ถ้าเปิด เก้าสิบ องศาประตูก็จะเปิดค้าง แต่ถ้าเราเปิดไม่ถึงประตูเขาก็จะดีดกลับอัตโนมัติค่ะ เวลาเปิดเลื่อนตัวล็อกตัวนี้ถอยหลังนะคะ เลื่อนถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ปุ๊บแบบนี้ เปิดได้ทั้งเข้าแล้วออก วิธีการพับนะคะ โอ้ แค่นี้เลยค่ะ